ดีนะครับ หน้าไม้ยิงปลาบายช่างโอบ วันนี้มี กำคอพร้อมยิง มารีวิวให้ดูครับ เป็นไม้ประดู่แดงครับ ลำนี้จะติดเหมือนติดลายเสือนิดๆ นิดนึงครับไม่เยอะ ส่วนอีกลำจะเป็นท้าย เป็นท้ายประดู่ฝ้ายนะครับจะออกเหลืองๆ รางไม้ สองกระบอกนี้จะเป็นสเต็ปชักเจ็ดสิบห้าปีกห้าสิบทิ้งปลายสี่สิบห้านะครับ แบบนี้ลูกค้าจะไปยิง ปลาสะพานนะครับ ก็ชุดแถมก็จะมียางหนึ่งเส้นสาย พี อี หนึ่งกระบอก แล้วก็ลูกดอก หัวพอกสองลูกนะครับ ไปเสริมยางได้ คู่สองคู่เป็นสองสามเส้นก็ยิงได้ครับ ท่านไหนสนใจก็ ทักแชทเข้ามาสอบถามได้ครับ ราคาก็ไม่แพงครับก็ราคาก็อยู่ที่ สองพัน กลางๆครับ รายละเอียดทักเข้ามา สอบถามได้ในแชทนะครับ ต้องการไม้สีไหนอะไรอย่างนี้ก็ พูดคุยกันได้ครับ นี่ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ